ขำขัน1 minute บอกให้จด คุณปู่คุณย่ากำลังนั่งดูทีวีด้วยกัน อยู่ดีๆ คุณปู่ก็ลุกขึ้น คุณย่าพูดว่า
จะไปไหนน่ะ
ห้องครัว
วานหยิบไอติมให้ฉันถ้วยหนึ่งนะ จดไว้ด้วยล่ะ เดี๋ยวลืม
ไม่ต้องจดหรอกจำได้นะ
โอเค งั้นเอาลูกเชอรี่โปะบนไอติมให้ด้วยนะ อ้อราดครีมมาให้ด้วยล่ะบอกให้จด เดี๋ยวลืมหรอก
คุณปู่ชักยั่ว
ไม่จดมีอะไรไหม
แล้วคุณปู่ก็เดินเข้าครัวไป อึดใจใหญ่ๆ คุณปู่กลับมาพร้อมกับส่งจานข้าวโปะไข่ดาวให้กับคุณย่า คุณย่าเห็นก็โมโหแล้วบอกว่า
บอกแล้วให้จดก็ไม่เชื่อ แล้วไหนล่ะขนมปังปิ้งที่ฉันสั่ง
โดยคุณคู่รักล้านปีจากขายหัวเราะฉบับ 1293
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ขายหัวเราะด้วยนะครับ ติดต่อโฆษณาที่ gagservice@blugroup.com